สวัสดีค่ะ อยู่กับครัวป้ากิ๊กอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพามาทำป๊อปคอร์นค่ะ เป็นข้าวโพดอบเนยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง ข้าวโพดที่จะนำมาทำป๊อปคอร์นนะคะ จะเป็นข้าวโพดของเขาโดยเฉพาะเลยค่ะ เม็ดเล็กๆ ไปซื้อตามร้านเบเกอรี่นะคะ เขาจะมีขายเป็นถุงถุงละกิโลค่ะ ถุงละ100กว่าบาทประมาณ120 บาท ทีนี้เราจะนำมาอบเนย หม้อแรกป้ากิ๊กจะอบเนยโดยที่ไม่เคลือบคาราเมลนะคะ อบเนยอย่างเดียว เนยนี่มีรสเค็มนิดๆ พออบออกมาแล้วก็จะพอดีค่ะ ไม่ต้องใส่เกลือ หม้อที่สองจะเป็นการอบเพื่อที่จะมาเคลือบคาราเมลก็จะอบ ก้นหม้อเราจะใส่น้ำมันพืชนะคะ แต่หม้อนี้หม้อแรกเราทำเค็มเราจะอบเนยอย่างเดียว เนยกับข้าวโพดก็พอแล้วค่ะ เกลือไม่ต้องใส่ เพราะว่ามาการีนที่ป้ากิ๊กนำมาวันนี้มีรสเค็มอยู่แล้ว ทีนี้ก็จะเปิดเตาเลยนะคะ ให้ดูไฟก่อนค่ะ ของป้ากิ๊กไม่เหมือนคนอื่น คนอื่นเขาอบเขาเปิดไฟแรง หรือว่าไฟกลาง แต่ของป้ากิ๊กจะใช้ไฟอ่อน อ่อนมากเลยค่ะ ลดไฟให้อ่อนให้ได้ระดับเลย อ่อนๆเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตั้งให้เนยละลายก่อน ลดไฟอีกนิดนึง ไฟอ่อนเลยนะคะ พอเนยละลายหมดแล้ว เราก็จะใส่ข้าวโพดลงไป คนให้เข้ากันก่อนนะคะ ให้เนยเคลือบกับเม็ดข้าวโพดจนทั่ว สูตรของป้ากิ๊กต้องใจเย็นๆนะ เพราะว่าใช้ไฟอ่อนสุดเลยค่ะ ตอนนี้ยังไม่ป๊อป ก็จะปิดฝาไว้ก่อน ใช้ฝาใส แต่ถ้าทำกินป้ากิ๊กทำก็ไม่เอาฝาใสหรอกฝาทึบๆนี่แหละ แล้วก็ ฟังเสียงเอา แต่ทีนี้อยากให้ท่านผู้ชม ได้เห็นนะคะ ขยับให้เห็นชัดๆก่อน เนี่ยเขาจะเดือดปุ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 ดไปเรื่อยๆค่ะ ไฟอ่อนมากเลย บางคนเข้าใจผิดคิดว่าไฟอ่อนข้าวโพดไม่แตกก็เลยใช้ไฟแรงหรือว่าไฟกลาง แต่ที่จริงไม่ใช่ค่ะ แตกแต่ต้องใจเย็นๆ รอดูสักพักนะคะ ไฟอ่อนดีที่สุดก็คือเขาจะข้าวโพดจะไม่ไหม้ค่ะ ไม่ต้องระวัง ไม่ต้องเขย่า ไม่ต้องสะบัดอะไรทั้งนั้นค่ะ ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ ฟังเสียงอย่างเดียว เอาแตกแล้วนะคะ เริ่มแล้วค่ะ แตกแล้วฟังเสียงได้ยินเสียงไหมคะ ฟังจนเสียงเขาเงียบนะคะ ตอนนี้ยังไม่เงียบ เต็มหม้อแล้วค่ะ เศษ1/3ถ้วยตวงเกือบจะล้นหม้อล้นขึ้นมาแล้ว เอาเงียบเสียงสักพักนะคะ ถ้าเขาเงียบเสียงเนี่ยเริ่มจะเงียบแล้ว จะปิดไฟแล้วนะคะ เงียบ 1 2 3 4 5 ปิดไฟไว้เลยค่ะ แล้วก็ปล่อยเขาไว้ สักพัก นับ1ถึง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค เราก็จะยกออกไปเทเลยนะคะ นี่ค่ะ ข้างล่างถ้าเราช้าไปก็จะติดก้นหม้อนิดนึง เห็นไหมคะ ถ้าเร็วกว่านี้นี่ก็จะไม่ติดสักเม็ดเลย นี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ประมาณ2เม็ดที่ติด อันนี้คือ รสเค็มค่ะ เค็มกำลังพอดี ไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ต้องใส่เกลือไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะคะ นี่ค่ะ ป๊อปคอร์นของเรา เศษ1/3ถ้วยตวงนะคะ ได้เยอะขนาดนี้เลยค่ะ ทำขายได้กำไรเยอะแยะเลย หม้อนี้ คือเอาไว้กินเค็ม หม้อต่อไปนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูขั้นตอนตอนที่เขาแตกก็แล้วกัน ป้ากิ๊กก็จะเอามาคลุกคาราเมล เดี๋ยวทำให้ดู ขั้นแรกก่อนนะคะว่าทำยังไงไม่ใส่เนยใส่น้ำจะใส่น้ำมันพืชนะคะ หม้อนี้ป้ากิ๊กจะเคลือบคาราเมลนะคะ จะใส่น้ำมันพืชค่ะ ประมาณ2ช้อน เราจะไม่เอาเนยเพราะว่าเวลาเคลือบก็มีเนยอยู่แล้ว เปิดไฟให้เขาร้อนก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวค่อยลดไฟนะคะ ถ้าเป็นน้ำมันเนี่ยเปิดได้แต่ถ้าเป็นเนยนะคะเปิดแล้ว เขาจะไหม้เร็วมากเลยเพราะฉะนั้น ก็ขั้นตอนก็จะไม่เหมือนกัน น้ำมันพืชเอาลดไฟได้แล้วค่ะ เราก็จะใส่เม็ดข้าวโพดลงไป เมื่อกี้ไม่ค่อยเต็มถ้วยอ่ะ หม้อนี้จะป้ากิ๊กจะใส่ไม่ล้นถ้วย เพราะเมื่อกี้มันเกือบล้นหม้อเลย เราก็จะทำเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูขั้นตอนตอนเขาแตกสุดท้ายก็แล้วกัน ข้าวโพดหม้อที่2ของเราก็เสร็จแล้วนะคะจะให้ดูตอนแตกสักหน่อยพอดี กล้องมีปัญหานิดนึง ก็เลยอบเสร็จพอดี เราอบด้วยน้ำมันพืชสีก็จะขาวนะคะแตกต่างกันนิดนึง ส่วนอบด้วยเนยจะสีเหลืองค่ะอันนี้สีเหลืองออกเค็ม ตัวนี้จะจืดเราก็จะมาเคลือบคาราเมลกันนะคะ มาดูส่วนผสมในการทำคาราเมลค่ะ ตัวนี้เป็นมาการีน น้ำตาลทราย ที่จริงตัวนี้เขาจะใช้ corn syrup corn syrup ก็คือ corn ข้าวโพดไซรัปก็คือน้ำเชื่อมข้าวโพดแต่เราไม่มีเราก็เอา น้ำผึ้งแทนนะคะ แล้วก็เป็นเบกกิ้งโซดาอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้กลิ่นวานิลา ทำให้หอม เราก็จะมาทำคาราเมลกันนะคะ ยังไม่เปิดไฟเราจะใส่ส่วนผสมของเนยกับน้ำตาลแล้วก็น้ำผึ้งลงไปก่อนก็แล้วกัน เปิดไฟแล้วค่ะ คนให้เขาละลาย ช่วงที่เขากำลังละลายก็คนไปเรื่อยๆนะคะ พอเขาเริ่มเดือดแล้วเราก็จะปล่อย โดยไม่ต้องคนค่ะ ปล่อยไว้อย่างเงี้ย คอยสังเกตเขา จนเขากลายเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ปล่อยให้เขาเดือดไปเรื่อยๆ คาราเมลเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ พอเป็นสีน้ำตาลเราก็จะปิดไฟค่ะ ปิดไฟแล้วก็ใส่ วานิลา 1 ฝา พร้อมด้วยเบกกิ้งโซดานะคะ แล้วเราก็จะเทราดไปที่ ข้าวโพดส่วนผสมของข้าวโพดเราเลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ถ้าสมมุติว่าทำขายเขาต้องนำไปอบอีกครั้งหนึ่ง แต่ป้ากิ๊กจะไม่อบละค่ะ ทำกินในบ้านเราทำแค่นี้แหละ คลุกไปเรื่อยๆให้เขาเข้ากันดีๆ จนเขาเย็นเขาจะได้ไม่ติดกันเป็นก้อนนะคะ แต่ถ้านำไปอบเขาก็จะแห้งแล้วก็แยกออกจากกัน เขาแห้งเขาจะไม่เกาะกันนะคะ จะเป็นเม็ดใครเม็ดมัน ของเราก็ใช้วิธีผึ่งเอา แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ ตอนนี้ยังร้อนอยู่ ปล่อยให้เขาเย็น โอเคแล้วค่ะ เป็นไงคะ ข้าวโพด เคลือบกับคาราเมลกับข้าวโพด อันนี้รสเค็มค่ะ อันนี้มันๆเค็มๆ อร่อยแบบธรรมชาตินะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะ หวานหวาน หอมหอมคาราเมล อร่อยจังเลย เดี๋ยวต้องทำเร็วๆนะคะ ช้าหน่อยก็จะออก ถ้าเขาไหม้เขาจะขม ถ้าเทให้เร็วได้ยิ่งดี เสร็จเรียบร้อยค่ะ ข้าวโพด อบเนยกับอบคาราเมล ลองไปทำดูนะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ ใจเย็นๆ อย่างที่พี่กิ๊กพาทำไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่แตกนะ ใช้ไฟอ่อนสุดเลยค่ะ ยืนรออยู่อย่างนั้นนานแค่ไหนก็รอไปเถอะ เดี๋ยวเขาก็แตกเอง สำหรับวันนี้ป้ากิ๊กก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ป้ากิ๊กด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ